นะครับ มันเป็นแบบนั้น
เอาเบิ่งแน่ ไปถ่ายรูป ไปถ่ายอันรูปกับรถอะไรนะ ที่มันบอกว่าออกรถใหม่ ปอร์เช่บ่
รถออดี้
ออดี้บ่
ออดี้แล้วเพิ่น
เออ
ไปยืนอยู่ท้ายรถเขาอีห่า มึงไปทัวร์
บ่
โอ้ย เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
อันคนไปยืนน่ะ เฮ็ดให้กูละเบิ่งไปเบิ่งมา กูก็ว่ารถออดี้มันก็โอเคอยู่ได้ แต่พอไปถ่าย มึงไปถ่ายคู่เท่านั้นแหละ อันสภาพรถแล้วกูเหมือนแบบว่ามัน มึงหงำรถบ่หรือจั่งใดหั้นนะ ความโทรมของรถมันเลยบังเกิดเลยนะ เออ มันเหมือน <laughs> รถก็ไม่มีราศีไปกับหมองอะแหม รถก็หมองไปกับมึงเลยอะแหม เออ
บัดนี้
อันนั้นบ่มึงอันมีราศีนั่นน่ะ
ทำให้รถเขาเสียยี่ห้อ
เออ <laughs> แม่นแม่น เฮ็ดให้รถเขาเสียยี่ห้อ
เออ มึงทำให้รถเขาเสียยี่ห้อเลยอีสัตว์
<laughs> ก็คือผู้ลางคนนี่ เหมือนใครบางคนนี่ ใส่ของแท้ยังไงให้ดูปลอมอะไรแบบนี้นะแหม เออ
แต่ว่าคนเขางามเนาะ เฮ็ดใส่ของ
ใส่ของปลอมก็ดูเหมือนแท้ได๋ ก็มีได๋ อันนี้ใส่ของแท้ แท้แบบแท้ แท้ แท้จริงๆ น่ะ
ใช่
เออ
ใช่ ถ้าคนเขาสวยเนี่ย พายกระสอบป่านเขาก็ว่างาม
เออ แม่น
ดังอีกว่านี้
อันนี้ไปติเขาว่าของแท้ของปลอมจังซั่นจังซี่ บัดเจ้าของใส่ของแท้ กูเบิ่งจังใดก็คือยังใส่ของ คือใส่ของปลอมนี่ล่ะ
ใช่
เออ มันราศีมันต่างกันน่ะแหม
มันต่างกัน
อ่ะ ซุมกูหาบ่มีดอกของแท้ กูก็ใส่อันเสื้อผ้าก็บางเทื่อก็มือสอง
ใช่ 10 บาท 20 บาทนี่ใส่ไปนะครับ ซ้ำตาย อย่าเอาหยังของอะไรมากมายนะ ไว้ซื้อปลาทูกินสิบ่ดีกว่าติ
ไม่ เอาไว้ให้ลูกเรียนหนังสือสิบ่ดีกว่า
แม่น นะครับ มันเป็นแบบ
จะสิมาแต่งแข่งไผ
ใช่ แต่ว่าลูก
ใช่ ราศีไม่จับแหม
ลูกน้องไส้ก็ได้แค่ส่ำนั่นแหละ หมดบืนแล้วครับพี่น้องเอฟซี ขนาดไม่ได้ขุดไม้ไงขอดด้วยนะ ไม่ได้ทำการเกษตร
ขนาดอยู่แต่ในฮ่ม
ถ้าไปกำจอบกำเสียมนี่จักสิส่ำใดล่ะครับพี่น้องเอฟซี
เอาก็ส่ำเก่าที่เคยบ่เห็นติอัน
สภาพนั่นน่ะ
before น่ะ after น่ะ เออ
สภาพนะพี่น้องเอฟซี เบิ่งโลด 4 ปี 5 ปีขึ้น
<laughs>
ว่าอยากเว้าครับนะ
อันนี้ก็คือว่าไข้ขึ้นก็ยังเบิ่งก็บ่ได้ว่ามีราศีอีหยังเด้ล่ะ
น้อย ของคนเฮาเนาะพี่น้องเอฟซี จักแล้วจะบ่ดึงหนังลอกคือเดียวกับอันลอกขี้กันคาก
<laughs>
ลอกหนังขี้กันคากนี่ <laughs> ให้เหลือแต่เนื้อในมันนะ มันก็สิละเอียดอยู่นะ หนังหน้ามันจะไม่เป็นกุตูดกีตีดนะ
เดี๋ยวถามก่อน อันขี้คันคากนี่มันเป็นตะปุ่มตะปำเนาะ คันลอก คันลอกหนังออก มันสิเรียบไหมแม่นบ่ อ๋อ
มันเห็นตัวซีนมันแล้ว
<laughs> มันต้องใส่แบบนั้น
มึงเห็นบ่ขี้คันคากอะ ลอกหนังมันออกก็ไปทอด
กูบ่เคยเห็น <laughs> ก็เห็นแต่กบแต่เขียด
เห็นแต่เขาลอกกันหนังขี้คากกันแล้ว โอ้ ติดเป็นหนังตะปุบตะปับ โอ้ย เกลี้ยงเลยได้ เรียบกริบเลยได้ พี่น้องเอฟซี เออ หน้าอีนี่ก็จะเหมือนกันนะ ผมว่านะ มาสร้างว่าอีหลีแล้วครับผม <laughs> อันลูกเพิ่นน่ะ โอ้ย งามบัด
งาม โอ้ย ผู้จบผู้งาม
นะ ว่าพื้นอะไรไปขอความเป็นธรรมก็ดีได้ลูกบัดนี้ ย้อน เจ้าหน้าที่ไม่ลงมา ก็เพราะลูกมัน มันพูดนี่ โอ้
เจ้าหน้าที่เขาหยุดชะงักในการตรวจสอบหลังคาอื่นก็เพราะลูก อันอีฉันไปร้องขอความเป็นธรรม
อะไรนะ หีลอกคราบ <laughs> มันเป็นจะได้หีลอกคราบเหรอ
ลอกคราบคือมันสิใหญ่ขึ้นนี่บอก คือเหมือนกับงูนี่เหรอ
เหมือนกับงูนี่บ่ลอกคราบ
เอา คันว่าลอกคราบคือมันสิใหญ่ขึ้นเด้
โอ้ย ตายแล้ว หีลอกคราบก็มีกูครับ
<laughs> ขนาดมันสิใหญ่ขึ้น มันว่ามันจังลอกคราบ
โอ้ย ตายแล้วชีวิต ปีหนึ่งลอกเทื่อหนึ่งบ่ โอ้ย หีลอกคราบกูบ่เคยเห็นแล้ว เกิดมานี่นะ มันเป็นยังไง โอ้โห
เอ้า ลอกคราบก็คืองูนี่แหล้ว
มาอียาแปลว่าหายใจทางหี อีนี่มันหีลอกคราบ แต่ละคน ชีวิต
แบบหีสิใหญ่ขึ้น
โอ้ย ตายแล้ว
คืองูนี่บ่ จังลอกคราบเก่าออกจังซี่เหรอ หรือจังได
กูก็ไม่รู้เลยเป็นยังไง กูฟังผิด คางคกลอกคราบ ไปฟังเป็นอะไร เห็นหีลอกคราบอยู่นะ เออ มันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้องเอฟซี ตอนนี้ก็ถือว่าบาปกรรมเวร พี่น้องเอฟซี รอดูจุดจบได้ คือตุ๊กแกบอกไว้ กะสิแม่นคือกันนะ พี่มิตรเอ้ย ตอนนี้ก็รอดูจุดจบได้ของอีเวรนี้ทีนี้ เห็นไหม จุดจบ บาปกรรมเวรดังคำสาบานนั่นน่ะ บ้านแตกสาแหรกขาด ชีวิตมีแต่ความวิบัติ มีแต่ความชิบหายตอนนี้นะครับ เอฟซีเขาถอยห่างหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ้องเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะครับ พี่น้องเอฟซี หนีที่หมดแล้วทีนี้
เอา อันเมื่อกี้นี่ก็ไปเห็นนั่นผ่านตาอันช่องพี่เก่าว่าอันเพื่อนฝูงเยอะแยะนะ ปีเท่าไหร่นะ 23 นะ
บ่ เพื่อนฝูงเยอะแยะบ่เนาะ
นี่เด้ ไอ้ผู้หนึ่งนี่เด้ อยู่ในนี่
โอ้ เสี่ยวเพิ่น <laughs> เสี่ยวเพิ่นว่าเพิ่น นี่นะคะ เพื่อนฝูงเยอะแยะค่ะ
<laughs> หัวเราะแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว นี่นะคะ จะมาร้องเรียนอะไรมากมายขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะมาร้องเพื่อนหนูคนเดียวมันไม่ได้นะคะนะ เออ ไปนั่งกับเพื่อนปู่เพิ่น
ไปเถียงแทนเขา
ไปเถียงแทนเขา
จะให้รู้กันไปเลยค่ะว่าไม่ จะได้รู้เลยว่ามันกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะคะ จะได้ตัว
นี่นะคะ
เออ
นะ จะไปทำบ้านกกบานนะคะ มันเป็นบ้านใหญ่ค่ะตรงนั้นค่ะ นี่นะคะ ร้องคนเดียวให้มันจบค่ะนะ อย่าไปนั่นนี่กับเขานะคะ นี่เราสงสารเพื่อนเราค่ะ มันไปฟ้อยกับเพื่อนผู้มันกูมือดีๆ โอ้ กูมาจากหัวเนาะ เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี เป็นแบบนั้นในทีนี้ <laughs> ตายแล้วชีวิต
มีคนเหยียบกกหวายด้วยนะคะ เออ จะเอาอันเรื่องคนเหยียบกกหวาย <laughs> นี่ดิ ผู้หนึ่งเหยียบกกหวายเพิ่น
โอ้ เหยียบ
แม่นบ่ มึงไปเหยียบกกหวายแม่นบ่
โอ้ ตายแล้วทีนี้
เออ
นี่นะคะ จะเอาเรื่องมันไม่ถึงที่สุดค่ะ มันไปเหยียบต้นหวายหนูค่ะนะ มัน
ทำลาย
ทรัพย์สินของหนูเสียหายค่ะ
ทำให้ทรัพย์สิน
โดนแน่นะคะ <laughs> บักตั้มนี่แหละตัวดี อีอ้วนนี่ตัวร้ายมันนะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วชีวิต บัดนี้เอาดัน 200 ไลค์ เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี เออ นะ นี่ค่ะนะ ถ้านะคะ เอาขี้ดินนะคะ ติดเท้าไปนะคะ
ถือว่าลักทรัพย์นะคะ
ถือว่าลักทรัพย์ค่ะ มึงโดนแน่ทีนี้นะ กูก็คอจะโกงม่วงแล้ว มันลงกูเม็ดเนี่ย ดีกูไปซื้อน้ำวันนั้นหมอ
บ่ ก่อนหน้านั้นนะนะ เออ
ก่อนหน้านั้นในชุดแรกไง
ชุดแรก โมโห โมโห
โอ้ย มันก็เถียงจนเสียวไปแล้วทีนี้ มีการอะไร มีแอบไปให้เขาเซ็นอีกนะ เออ เอาเอกสารแอบไปให้เจ้าหน้าที่เซ็นอีกนะทีนี้
จักแม่นซอยกันคักเนาะ เอ้ย รักเพื่อนค่ะ รักเขา
เซ็นโลด เซ็นโลด บ่เป็นหยังดอก เซ็นเลย